ผ้าซิ่นมัดก่านเมืองปัวจังหวัดน่าน เป็นซิ่นของชาวไทยลื้อแหล่งเดียวของประเทศไทยที่ทอด้วยเทคนิคมัดหมี่ ที่ภาษาถิ่นเมืองน่านเรียกว่า มัดก่านหรือคาดก่าน เป็นการมัดเส้นด้ายและย้อมให้เกิดลวดลายบนเส้นด้ายก่อนนำมาทอ จะทำให้แถบริ้วขวางลำตัว สีที่นิยมของผ้าซิ่นก่านคือม่วง ชมพู บานเย็น แดงก่ำ น้ำเงินและขาวต่อกับหัวซิ่นและตีนซิ่นที่เป็นผ้าพื้นสีแดงเข้ม หรือสีน้ำตาลเข้ม หากเป็นของสตรีในราชสำนักจะทอด้วยเส้นไหมหรือฝ้ายแกมไหม สอดแทรกด้วยไหมเงินไหมทองยกมุก มีลายดอกไม้เพิ่มความวิจิตรหรูหรา ในปัจจุบันมีซิ่นก่านที่ไม่มีการต่อผ้า เป็นการทอสำเร็จเป็นผืน เรียกว่าซิ่นก่านทอลวด กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย